สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ จะพามาดูนะครับ ผมได้สั่งไม้ด่างมา มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ไม้ด่างชนิดนี้ ก็ เป็น ไม้พื้นบ้านนะครับ สั่งมาจากอำเภอนายูง จังหวัดอุดรครับ ซึ่งนะครับ พี่ชายเขาได้ แบ่งปันให้นะครับ อันนี้ผมอยากได้นะครับ จะดูว่า เขาจะเป็นลักษณะยังไงครับ จะเหี่ยวหรือเปล่านะฮะ ก็หลายวันนะครับ เหี่ยวก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เขาจะเป็นพืชที่ ตายยากนะครับ แล้วก็เลี้ยงง่าย แทนแทนแทน โอ้โห ใบด่างมาเลยครับ ใบด่างมาเลย <laughs> เป็นด่างแดดหรือเป็นด่างอย่างน้อบัดนี้น้อ เบิ่งครับพี่น้องครับ เป็นผักก้านจองนะครับ เป็นผักก้านจอง สั่งมาจากอำเภอนายูงครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ นี่ครับ ผมอยากได้ครับ มาใส่อ่างปลาหางนกยูงนะครับ โอ้ว้าว <laughs> โอ้ใบยังใบยังสวยอยู่นะครับ แต่ใบที่เขาเหี่ยวแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ พี่เขาบอกว่าจะเลือกหาต้นสวยๆให้นะครับ นี่ครับ โอ้ใบนี้งามครับ ใบนี้งามยังสดอยู่นะครับ ด่างลงก้านนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับพี่ บอนไซไม้ขุดครับ อุดหนุนพี่เขาได้นะครับ พี่เขาก็ แบ่งปันให้ในราคาถูกๆนะครับ เพราะว่าบ้านพี่เขามีเยอะครับ โอ้โห หลอดใหม่ก็ด่างครับนี่ โอ้เลือกมาถือใจครับ เลือกมาถือใจนะครับ จะมาใส่เป็น อ่าเลี้ยงไว้ที่อ่างปู่พญานาคนะครับ นี่ครับ ด่างทุกใบ ด่างทุกๆใบเลย ส่วนใบไหนที่เขาเหี่ยวเขาเฉาหรือว่าเขาไม่ด่างแล้วก็ ตัดทิ้งครับ ชอบใครชอบมันนะครับคลิปคลิปนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับ เป็นแรงใจให้กับเอประจักษ์ชัยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ด่างลงก้าน ด่างลงก้านทุกทุกก้านเลย เก็บไว้แต่ใบที่ดีนะครับ ใบไหนเสียแล้วเราก็ตัดทิ้งครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาไปแช่น้ำก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำคลิปเพิ่มนะครับ ต่ออีกสักหน่อย พอดีเรามาแกะกล่องออกก็ พี่เขาใจดีมากเลยนะครับ ให้มาทั้งหมดสี่ต้นด้วยกันครับ โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ พืชชนิดนี้ก็เป็นพืชที่เลี้ยงง่ายนะครับ เลี้ยงง่าย ตายยากนะครับ สำหรับใบก้านจองนี่ด่างทะลุหลังใบด่างลงก้าน โอ้โหใบนี้สวยงามมาก ขอทำคลิปต่อแล้วกันขอบคุณมากมายนะครับสำหรับพี่บอนไซไม้ขุดครับอุดหนุนพี่เขาได้นะครับ นี่แหละผมก็ว่าจะเอามาลง อ่างปลาหางนกยูง จัดเตรียมสถานที่ไว้แล้ว ปลูกแบบดินไปเลยปลูกแบบใส่น้ำอ่า ดินเหนียวกระมังไปเลยนะครับแบบนี้ โอเคครับ ขอบคุณมากมายนะครับให้มาทั้งหมดสี่หน่อเลยนะครับ สี่หน่อสี่ต้นด่างทุกต้นครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับด่างทุกต้นนะครับ ด่างเหลืองด่างขาวครับ